สวัสดีครับ พบกับช่องยุ้ย ยูทูป นะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ เอาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆและพี่ๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะเอาเรื่องของต้นขี้เหล็กนะครับ มาฝากกับเพื่อนๆนะครับ เรามาคอยฟังกันนะครับผมว่าต้นขี้เหล็กมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ขี้เหล็กนะครับผมเป็นพืชผักสมุนไพรที่หาได้ง่ายตามท้องตลาดนะครับผมนอกจากจะนำมาใช้เป็นอาหารไว้รับประทานแล้วนะครับผมในตำราการแพทย์นะครับผมแผนไทยยังได้มีการใช้ประโยชน์ของต้นขี้เหล็ก ในหลายๆด้านเลยนะครับผม เช่นนะครับผมใช้แก้อาการท้องผูกนะครับผมบำรุงโลหิตบำรุงน้ำดีช่วยทำให้เจริญอาหารช่วยกำจัดรังแค ทำความสะอาดผมทำให้ผมชุ่มชื่นเงางามนะครับผมเป็นต้น และนอกจากนี้ขี้เหล็กนะครับผมยังมีสารนะครับบาลาคอนนะครับผม ที่มีฤทธิ์นะครับ ในการกล่อมประสาทนะครับและมีฤทธิ์เป็นยานอนหลับอ่อนๆนะครับผมทำให้นอนหลับสบายนะครับผมแต่ก็ใช่ว่ามันจะได้ผลอย่าง ที่หลายๆคนเข้าใจนะครับผมเพราะในกระบวนการปรุงอาหารเนี่ยครับผม ทำให้ปลอดภัยก็ต้องต้มน้ำนะครับผมทิ้งไว้ก่อน เพื่อลดความขมและเฝื่อนของต้นมันนะครับผมเพราะตัว นี้มันจะขมมากนะครับผม ทำให้ความเป็นพิษและฤทธิ์ดังกล่าวลดน้อยลงได้นะครับผม โดยส่วนที่จะนำมาใช้และมีสรรพคุณทางยาได้แก่นะครับผมดอกใบใบแก่ฟักเปลือกฟัก เปลือกต้นลำต้น กิ่งแก่น ทั้งต้นและรากนะครับผม ประโยชน์ของขี้เหล็กนะครับผมหนึ่งใบขี้เหล็กมีแคลเซียมนะครับผมและฟอสฟอรัสสูงเลยนะครับช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงนะครับผมสองดอกขี้เหล็กมีวิตามินนะครับที่ช่วยบำรุงและรักษาสายตานะครับผมสามดอกช่วยเสริมสร้างภูมินะครับผมต้านทานโรคป้องกันหวัดช่วยทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะครับผม สี่ รากช่วยบำรุงธาตุนะครับผม ห้า แก่นแก้ธาตุพิการนะครับผมแก้ไฟทำตัวให้เย็นนะครับผมหก รากช่วยเจริญธาตุไฟนะครับผมเจ็ดรากลำต้นและกิ่ง เปลือกต้นนะครับผมทั้งต้นนะครับผม ช่วยแก้โรคกระษัยนะครับผม แปดนะครับผมทั้งต้นนะครับ ช่วยรักษาอาการตัวร้อนนะครับผม เก้าใบนะครับผมแก่นนะครับ ช่วยรักษาเบาหวานนะครับผม สิบ ใบช่วยลดความดันโลหิตสูงนะครับ สิบเอ็ด แก่นช่วยรักษาวัณโรคนะครับผม สิบสอง ดอกช่วยยับยั้งนะครับผมและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งนะครับผม สิบสาม แก่นนะครับผมช่วยรักษา มะเร็งปอดนะครับผมปอดอักเสบมะเร็งลำไส้ มะเร็งกระเพาะอาหารนะครับผม สิบสี่ รากช่วยแก้อาการ ชักในเด็กนะครับผม สิบห้า แก่นนะครับผมช่วยแก้อาการแสบตานะครับผม สิบหกนะครับผมดอกช่วยรักษาหืดนะครับผม สิบเจ็ด ดอกช่วยรักษาโรคโลหิตพิการนะครับผม แล้วก็สิบแปดนะครับผม ใบช่วยบำรุงโลหิตนะครับผม สิบเก้าแก่นช่วยขับโลหิตนะครับผม ยี่สิบ รากช่วยถ่ายพิษไข้นะครับผมแก้ไข้กลับซ้ำนะครับแก้ไข้หนาว ไข้พิษสำแดงนะครับผม ยี่สิบเอ็ดเปลือกต้นนะครับผมทั้งต้น ช่วยดับพิษไข้นะครับ ยี่สิบสองเปลือกต้นนะครับผมฟัก ช่วยแก้พิษไข้นะครับ เพื่อน้ำดีพิษไข้ เพื่อเสมหะนะครับผม ยี่สิบสามนะครับผมทั้งต้นช่วยแก้พิษเสมหะนะครับ ยี่สิบสี่ใบช่วยกำจัดเสมหะนะครับ ยี่สิบห้าใบขี้เหล็กมีสรรพคุณช่วยแก้ร้อนในนะครับ ยี่สิบหกดอกช่วยให้เจริญอาหาร ยี่สิบเจ็ด เปลือกต้นนะครับผมช่วยรักษาโรคริดสีดวงทวารนะครับ ยี่สิบแปดทั้งต้นช่วยบำรุงน้ำดีนะครับผม ยี่สิบเก้าใบนะครับลำต้นและกิ่งนะครับผมช่วยขับปัสสาวะ สามสิบใบนะครับลำต้นและกิ่งนะครับช่วยรักษานิ่วในไตนะครับผม สามสิบเอ็ด แก่นทั้งต้นช่วยรักษา ต้นหนองหนองในนะครับผม ช่วยขับหนองในอะไรประมาณนี้นะครับ สามสิบเอ็ดแก่นทั้งต้นนะครับผม ช่วยรักษา แผลกามโรคนะครับผม สามสิบสามแก่นนะครับผมช่วยรักษาแก้หนองใสนะครับผมสามสิบสี่นะครับผมใบนะครับผมลำต้นและกิ่งนะครับ ช่วยขับและดูขาวนะครับผมสามสิบห้าต้นนะครับผมช่วยฟอกโลหิตในสตรีนะครับ สามสิบหกใบดอกนะครับผมช่วยขับพยาธิสามสิบเจ็ดนะครับใบและรากนะครับช่วยรักษาอาการเหน็บชานะครับสาม มสิบแปด รากนะครับผมใช้ทาแก้อัมพฤกษ์ให้หย่อนนะครับผม สามสิบเก้า ทั้งต้นช่วยทำให้เส้นเอ็นหย่อนนะครับผม สี่สิบ เปลือกและฟักนะครับผมแก้เส้นเอ็นพิการนะครับผม สี่สิบเอ็ด ลำต้นและกิ่งช่วยรักษาโรคผิวหนังนะครับ สี่สิบสอง เปลือกต้นนะครับช่วยรักษา โรคโลหิตนะครับ สี่สิบสาม ใบช่วยรักษาฝีมะม่วง เป็นไงบ้างครับผมสรรพคุณหลายๆอย่าง ช่างดีเหลือเกินนะครับ ไม่คิดเลยนะครับผมว่าขี้เหล็กจะสรรพคุณและประโยชน์เยอะแยะขนาดนี้นะครับผมยังไงก็ทานให้ครบห้าหมู่นะครับผมออกกำลังกายนะครับผม คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ